อ่ะครับแนะนำตัวครับ
ครับผม คุณครูลุยนะครับรัฐราชภูมิมูลพงศ์ครับ ตอนนี้ก็ทำ academy ของครูลุยสอนบอลเองครับที่อำเภอปทุมวัฒน์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม สาเหตุอาจารย์เคยอบรมผ่านการอบรมอะไรมาก่อนไหมครับ
ก็มี T license ครับ
ครับ T license นะครับอาจารย์
ปี 2010
ครับ
แล้วก็ C ของสมาคม
อ๋อคือผ่านการอบรม C license มาแล้วครับผมแล้ว
ครับผม
แรงจูงใจที่ทำให้อาจารย์อยากมาเรียนคอร์สของ CCFA เนี่ยมีอะไรบ้างครับมียังไงบ้างครับ
ที่มาเรียนเนี่ยก็คืออยากมาทบทวนแล้วก็อยากได้ไลน์ได้ไกด์นะเพื่อไปเป็นไกด์ในการทำนะครับเพื่อที่จะไปเรียน
ครับ ครับ ครับ
C ของ AFC
อ๋อครับ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ธงชัยและว่าวิทยากรด้วยนะครับ
แล้วมี ครับผมครับผมปัจจุบันทำ Academy อยู่ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ทำครับ
เป็นทั้งผู้ตัดสินด้วย
เป็นผู้ตัดสิน
อ๋อเป็นผู้ตัดสินทำ Academy สอนฟุตบอลด้วย
ใช่ครับ
นะครับอาจารย์แล้วความรู้ที่ได้ในคอร์สนี้เนี่ย มากหรือน้อยหรือตรงที่เราต้องการไหมครับ
มากครับแล้วก็ตรงด้วยครับก็คือ
มากครับ ครับ
มาก็คือต้องการ รายละเอียดนะครับ
ครับ
coaching point นี่ก็คือสำคัญมากก็คือได้รายละเอียดจากวิทยากรมากครับ
ครับ ครับโอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
แนะนำตัวครับ
ครับ ผมจ่าเอกอดิศรคลองสนั่นครับ อยู่สังกัดหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ที่ไหนครับนาวิกที่ไหน
นาวิกโยธินที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อสัตหีบอ๋อนี่ตีตัวจากสัตหีบขึ้นมานี่เลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วปัจจุบันทำงานฟุตบอล ที่ไหนครับ
ก็มีสอน academy ของนาวิกโยธิน
อ๋อครับ
แล้วก็มาช่วยเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนที่สโมสรเทคโนสว่าง FC ครับ
เทคโนสว่าง FC ครับ เคยอบรมอะไรมาก่อนไหมครับ
เคยอบรม intro รุ่นที่ 32 ครับ
อ๋ออบรม intro แล้ว การอบรมครั้งนี้เนี่ย CCFA Advanced เนี่ยมีเนื้อหาที่น่าสนใจไหมครับ
ได้ความรู้เนื้อหา
ที่เราเรียนวันเนี้ย ครับ
วันนี้ 2 วันคอร์ส2 วันนี้เยอะมากครับ
ครับ
จะได้นำไปปรับใช้กับให้เด็กๆได้ด้วย
ได้ อะไรบ้างครับลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
ทั้ง การเล่น1v1 2v2 เล่นเป็นกรุ๊ป
ครับ
แล้วก็เล่นเป็นกลุ่ม
ครับ
แล้วก็11 11ครับ
โอเควันนี้ได้ครบเนาะเทคนิคทั้งกรุ๊ปเทคนิค
ครับ ครับทั้ง
เอา
เทคนิค skill small size เลย
โอเคโอเคขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับนะครับอาจารย์แนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชยพลศรีเที่ยงครับ
ครับผม
เป็นครูโรงเรียนภูหานศึกษาสพปขอนแก่นเขต5ครับ
ผู้พันศึกษาอยู่อำเภอ
ภูหานศึกษาครับ อยู่อำเภอสีชมพูครับ
อ๋ออำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นบ้านเราเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ครับอาจารย์เป็นครูด้วยนะครับแล้วทำเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยไหมครับ
ครับ ทำเกี่ยวกับฟุตบอลที่โรงเรียนครับ
อ๋อสอนเด็กที่โรงเรียนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับแล้วเคยอบรมที่ไหนมาก่อนไหมอาจารย์
เคยอบรม T license ของกรมพละตั้งแต่ปี57ครับ
โอ้ก็ถือว่านานนะครับ
แต่ว่าลืมไปแล้วครับ
ลืมไปแล้ว
<laughs> ก็เลยมาทบทวนวันนี้ครับ
<laughs> ครับผมแล้วความรู้ที่ได้ในคอร์สนี้เป็นไงบ้างอาจารย์
อ๋อความรู้ที่ได้ในคราวนี้ก็ตอบโจทย์ที่เราต้องการพอดีครับ
อ๋อครับ
เพราะว่า เพราะว่าเด็กเด็กที่นั่นขาดพื้นฐานตรงจุดที่ได้อบรมมันทุก
วันนี้พอดี
วันนี้พอดีครับ
อ๋อก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะสำหรับวันนี้นะครับ
ตอบโจทย์มากเลยครับ
แล้ว วิธีการสอนเป็นไงบ้างของอาจารย์ครับของอาจารย์นรุณ
วิธีการสอนดีมากครับเพราะว่าได้เห็นทั้งในรูปแบบของทฤษฎีแล้วก็รูปแบบปฏิบัติ
ครับ ครับ
มันทำให้มองเห็นภาพโดยรวมง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ถือว่าดีนะครับอาจารย์มีทฤษฎีแล้วมีปฏิบัติให้เราเห็น
ถือว่าดีมากครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับแนะนำตัวครับอาจารย์
<laughs> เอา ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม นายสิทธิชัยโจมสนอนะครับชื่อเล่นชื่อตึงนะครับ อดีตกาฬสินธุ์ FC และออสตาทีมชาติไทยดิวิชั่น2นะครับ
อ๋อครับอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าเป็นนักเตะ อาชีพอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับผมแล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับอาจารย์
เป็น ลูกจ้างครับผมลูกจ้าง แต่ได้ มีหน้าที่ เกี่ยวกับทำ academy ของหจก.สุพัฒน์มอเตอร์อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่สนามกีฬากลางครับผม
อ๋อครับก็คือทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลอยู่
ครับผม
พอเลิกเล่นอาชีพก็มาเล่นแต่ทำ academy อยู่
ครับผม
อ๋อยังอยู่ในวงการฟุตบอลนะครับ
ครับ
ในฐานะเราเคยเป็นนักเตะอาชีพ
ครับ
กับวันนี้ที่เรามาเรียนรู้เนี่ยอาจารย์ว่ามันแตกต่างกันไหม
อ๋อก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากเลยครับได้ความรู้เพิ่มเติมดีมากเลยครับ
ครับครับ ครับผม
ที่มีโครงการแบบนี้ครับ
ครับ
ถ้ามีอีกก็จะมา ร่วมอบรม เพิ่มเรียนรู้นะครับไม่มีวันสิ้นสุดครับ
ครับผม ครับ
ผมก็จะ เรียนรู้ต่อไปครับผม
ครับ สำหรับความรู้ที่ได้ในวันนี้ก็คือจะนำไปถ่ายทอดให้เด็กๆใน Academy
ครับครับผม
ครับพร้อมประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็วันนี้มีอาจารย์ระดับ Pro License เนาะมาแนะนำเทคนิคให้เรา
ครับอ่า ครับ
ก็ถือว่า สุดยอดไหมอาจารย์วันนี้
ครับสุดยอดครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับอาจารย์ครับแนะนำตัวครับ
ครับผม ครับครับ
สวัสดีครับ ผมสราวุธสมใจครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีคุวนันท์จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม จังหวัดขอนแก่น
ครับ
วิทยาลัยอาจารย์
วิทยาลัยเทคโนโลยีคุวนันท์ครับเป็นของเอกชน
อ๋อ อ๋อครับผม
ศูนย์โคโยฮะครับ
ครับอาจารย์เคยอบรมที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ยังไม่เคยครับ
คอร์สนี้เป็นคอร์สแรก
คอร์สแรกครับ
ที่เข้ามาเรียนรู้นะครับ
ครับ
เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนไหมอาจารย์
ก็ เคยครับ ก็เป็นของมหาลัยขอนแก่นครับแล้วก็
อ๋อครับ
เดินสายครับ
เดินสายครับแล้วความรู้ที่ได้ในคอร์สนี้เป็นไงบ้างครับ
คือสิ่งที่ได้ครับ ก็หลังจากที่ประสบการณ์ที่เล่นฟุตบอลกับมหาลัยกับ ทีมต่างๆมานะครับ
ครับครับ
ก็ถือว่ามาเปิดโลกทัศน์
ครับ
อย่างที่หลายๆคนบอกนะครับ
ครับ
คือหลังจากที่รู้รับจำ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาแล้วก็มาเพิ่มความรู้ในจุดๆรู้แล้วว่า
ครับ ครับ
คอร์สนี้คือเราต้องเอาไปสร้างเด็กตรงไหนเพราะว่าปกติก็ทำทีมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
พัฒนาเด็กตรงไหน
ก็ถือว่าต่อยอดองค์ความรู้ให้เราเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับอาจารย์โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับอาจารย์แนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายณัฐกรกุดนอกนะครับ สังกัดเป็นครูอยู่โรงเรียนอมตะวิทยาครับ
อ๋อมาด้วยกันกับคนเมื่อกี้ครับผม
มาด้วยกันครับ
ก็คือ แล้วการเรียนการสอนคอร์สนี้เป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ได้ถือว่าได้ความรู้เยอะครับตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปถึง
ครับ
advance เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่ถูกต้องจริงๆ
ครับ
ครับคือผมต้องการสิ่งที่ถูกเพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้เด็ก
ครับ
ในแบบที่ถูกครับ
ครับผมแล้วเคยอบรมอะไรมาก่อนไหมครับอาจารย์
ไม่เคยครับ
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เข้าร่วม
เป็นครั้งแรกครับใช่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นไงบ้างอาจารย์ประทับใจไหม
ประทับใจมากครับก็คือเหมือนเปิดโลกทัศน์เราด้วย
ประทับใจมากครับ ครับเปิดโลกทัศน์ใหม่คือมันแตกต่างจากการที่เราเคยเป็นนักฟุตบอล
แตกต่างจากที่รู้อยู่
อ่าครับครับ
นะครับผมก็ คือเราก็รู้ไม่มีใครแนะนำ
ครับ
เรารู้ตัวเองแต่พอมาอบรมเนี่ยก็เหมือนมีคนมาชี้แนะแล้วเราจะได้รู้ในสิ่งใหม่ๆด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับเหมือนเรารู้อยู่แต่ว่ามันรู้ไม่สุด
ไม่สุดใช่ครับ
รู้ไม่สุดใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่าเราเคยเล่นฟุตบอล
ใช่ ใช่ครับ
แต่เพียงพอจะมีอาจารย์มาแนะนำปุ๊บมันก็จะเหมือน
ก็แค่นั้น
เออครับ
รู้ในจุดนั้นครับ
เออครับครับก็อย่างวันนี้ก็เจออาจารย์ระดับ pro license เนาะก็ถือว่าสุดยอดนะครับอาจารย์
ใช่ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ